ถอดเสื้อบ่ได้อายหมู่ แก้ให้หนูแหน่พี่นัท สวัสดีครับช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้อีกเช่นเคยครับมื้อนี้ ก็น้องมาก็มาแกะลายอิหยังเรียบร้อยก็ทายาชาไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับผม วิธี ทายาชาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเด้อครับอันนี้เป็นกระดาษลอกลายที่ผมไปเอาซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนบุล่ะครับนี่ลูกค้าให้ผมออกแบบให้เองเลยว่าจะเป็นเกชานะพี่นัทเอาเป็นสวยว่าซั่นจวดว่าซั่นการมั่วเนี่ยบ่ต้องห่วงครับผม ก็เอาเกชากับหอคอยมาเชื่อมใส่กันไปก็วาด ดอกไอ้ ซากุระดอกบักใหญ่เพอเวอร์ใส่สองดอกครับผม ก็ใส่เข็มเบอร์เจ็ดคือเก่าเนาะแล้วก็เข็มเบอร์ เอ้ยเข็มเบอร์เดียวเข็มเบอร์เจ็ดครับผมมื้อนี้แล้วก็เครื่องอีลิทเช่นเคย ก็ปล่อยไว้ประมาณยี่สิบนาทีก็เอาน้ำเกลือซับๆเช็ดออกจังได๋ก็บ่หลุดครับผม ก็มี เอฟ ซี จากฝั่งสปป.ลาวพู้นล่ะครับสงสัยเพิ่นกำลังหัดสักก็สอบถามมาว่า พี่นัทเฮ็ดจั่งใด ไอ้ที่เฮาวางแบบไปแล้วมันจั่งเช็ดออกยากว่าซั่น ก็วางแบบไปแล้วครับ ถิ้มปล่อยไว้ประมาณยี่สิบนาทีครับผม ให้มันแห้งแล้วก็เอาน้ำเกลือมาค่อยซับๆออก เช็ดจั่งใดก็บ่หลุดครับบัดนี้อย่าบ่แม่นว่าวางปุ๊บแล้วไป วางปุ๊บแล้วก็ซักปั๊บอย่าอย่าไปเฮ็ดครับจั่งซั้นถ้าเช็ดไปซักไปมันสิหลุดสีมันสิหลุดออกเลยครับไอ้สีของก๊อปปี้อ่ะเขาเอิ้นก๊อปปี้เนาะ ก็ วางแล้วถิ้มไว้ประมาณยี่สิบนาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผมขั้นต่ำนี่สิบห้านาทีเด้อ ปล่อยให้มันแห้งอ่าปล่อยให้ก๊อปปี้มันแห้งแล้วก็เอา น้ำเกลือหรือน้ำเปล่านะครับมาซับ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 เทใส่ทิชชู่มาซับซับออกจั่งใดก็บ่หลุดครับนี่เห็นบ่ อันที่เห็นนี่ผมเอาโฟมเช็ดว่าซั่นนี่ยังบ่ออกเนี่ย เพราะว่าผมปล่อยมันแห้งแล้วผมสิซักจุดใดผมก็เอาโฟมเช็ดเช็ดลูบไปเพื่อไว้ให้ขี้เขม่าของ ก๊อปปี้น่ะมันหลุดออกไปก่อนล่วงหน้านะครับแล้วจะเหลือแต่รอยก๊อปปี้ที่แบบติดผิวหนัง อันที่เป็นขี้มันน่ะก็มันสิหลุดออกไปกับโฟมเลยครับผมเนี่ยเวลาเช็ดก็เช็ดไปตาม ตามวิถีของภาพเนาะครับมันยังบ่มันยังบ่หลุดอ่า รายละเอียดมันยังอยู่ครบนะอันนี้เป็นการซักตาครับผม ซักตาแน่ซักคิ้วแน่ซักดังแน่ครับผมนี่ซักปากแน่ว่าเนี่ยก็ ซักปั๊ดครับผมเป็นหน้าเกอิชาครับผม ก็หน้านี้ผมก็บ่เคยสักเด้ มันก็มีแต่ภาพเส้นมาเพราะว่าผมไปเอาแบบมาจาก แอป Pinterest ครับผมในในอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็เอิ้นเอิ้นในเน็ตนั่นล่ะ แล้วก็มาเฮ็ดมาวาดตาขึ้นเองครับจินตนาการตาขึ้นเอง แล้วก็สีอยู่ปากผมก็จินตนาการขึ้นมาเองเพราะว่าโครงสร้างมันจะมีแต่เส้นมาครับผมถ้าผู้ใจผู้ใดรู้จักแอปนั้นก็ลองไป search เบิ่งครับผม ก็สักอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครับหลังเนี่ยก็รอบหน้าพู้นล่ะวันที่สิบ สิบเก้าเดือนกันยายนครับผม เพราะว่ามันเป็น มันสิจองข้ามสองเดือนแล้วครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คิวว่างเร็วสุดก็คือ สิบเก้าเดือนกันยายนลูกค้าจองไว้หลายมื้ออยู่ครับ สามสี่ มื้อ ห่างกันประทิมห่างกันประมาณ สองสาม มื้อนี่แหละห่างจองกันไว้ สามสี่ มื้อนี่แหละเดี๋ยวผมสิอัปเดตตารางทุกเช้าให้ดูครับผม แต่ลูกค้าคนนี้จะอยู่ พูดเหรอครับ ไอ้สิบเก้ากันยายนคิวเร็วสุดเลยเด้ครับนะตอนนี้ก็คือคิวเร็วสุดจะไปวันที่ยี่สิบกันยายนแหละครับ ถ้าผู้ใดอยากสักลาย ทักแชทสอบถามรายละเอียดได้ครับผมเพราะช่างยินดีให้คำปรึกษาเพราะว่ามัน คิวมันยาวนะครับผม ถ้าชักกับช่างนัทเนี่ยก็สิคิวประมาณบ่ล่ะครับยี่สิบกันยายนนะครับผม ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยก็ ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงสุผู้สุคนเลยเด้อครับผมทั้งฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศพู้นล่ะครับ ที่เพิ่น แบบว่าติดตามเพจมาตลอดเลยครับผม พอเพิ่นสิกลับมาพักอยู่บ้านเพิ่นก็จองคิวไว้ครับเดือนสองเดือนเพิ่นก็จองไว้ ตอนนี้ก็มีฮอดเดือนตุลาพู้นล่ะครับมันบ่มี บ่มีตารางคิวเดือนตุลานะครับก็ก็ได้จองไว้อยู่ครับผมมันก็เลยได้จดไว้ในปฏิทินพู้นล่ะเดี๋ยวจั่งพอไอ้ พอตารางว่างผมก็สิลงคิวเดือนตุลาครับสิเปิดจองเดือนตุลาไว้เพราะว่าในในบอร์ดน่ะมันมีแค่สามเดือนครับผม สิวนกันอยู่สามเดือน ถ้ามันหลายๆผมก็สิเอากระดานดำเด็กน้อยนักเรียนพู้นล่ะครับสิไปขอซื้ออยู่โรงเรียนเด็กน้อยพู้นล่ะมาเขียนเลยต่อไป ก็เทคนิคเหมือนเดิมครับผมบ่มีหยังมากมายหรอกเหมือนเดิมทุกอย่างครับตึงหนังให้มันได้เห็นบ่ครับเนี่ย ถ้าตึงหนังได้นี่โอ้สิเดินขึ้นเดินลงเดินไปทางซ้ายทางขวาก็ติดเบิดครับผมอันนี้สิเป็นหอคอยจีนเด้อ ผมก็บ่ฮู้จักมาเด้อว่าจั่งใดเคยมีลูกค้ามา มาเว้าปันฟังอยู่ชื่ออั่นหอคอยนั่นครับ ก็ชื่อเท่อยู่ครับผมมักลืม <laughs> เป็นหอคอยจีนเนาะจักสิว่าจั่งใดอยู่ประเทศจีนเอาภาพมาจากในเน็ตนั่นล่ะครับมาเชื่อมมาเชื่อมวางแบบใส่แอป ต่อกันเชื่อมกันในแอปไอ้ PicsArt แล้วก็มา ส่งให้ลูกค้าเบิ่งนะตำแหน่งได้ตำแหน่งได้หยังก็มาวาง มาวางแบบแล้วก็แกะลายครับฮอดมื้อก็แกะลายใส่กัน ตรงนี้ผมสิเอา ดอกซากุระปลิวไปแล้วก็เฮ็ดก้อนเมฆกับดวงอาทิตย์อยู่เทิงหัวนะครับกลมๆนะแต่เสร็จรวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเบิ่งเอาเลยเนี่ย ไอ้เบิ่งเส้นชัดๆเลยครับผมเนี่ย เข็มเบอร์เจ็ดเดินเส้นทั้งหลังเลยครับผมบ่มีเข็มเบอร์ห้าเด้ นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อเจอกับงานแก้ครับผมปลาหมอคางดำมาอีกแล้ว ปลาสองตัวนั่นแหละครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเก้าโมง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ